เย้ ไปแล้ว Haier 10K Thailand Open 2022 นะครับ
ยอดเยี่ยมมากครับปรบมือกันหน่อยครับนักวิ่งช่วงนี้บอกกันกับท่านประธานหน่อยครับ
มาติดตามกันครับ
มือกันหน่อยครับโอ้โห
เอาให้จบงานนี้ ตอนนี้เราผ่านจุด 2 กิโลเมตรแรกมาแล้วนะครับ เรายังวิ่งแบบชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ PB วันนี้ของผมคือเอาให้จบ ของงานแรก งานเนี้ย ปีแรกสุดนะ ผมมาสร้าง PB เอาไว้ 47 นาที แล้วก็อย่าถามเลยครับว่า จะได้อีกทีเมื่อไหร่ คงไม่ได้แล้วล่ะ2 กิโลเมตรผ่านไปครับ ยังอยู่กันแถวๆสามย่านมิตรทาวน์ละ ไปต่อครับ มาถึงสวนลุมแล้วนะครับ นี่ใกล้ครึ่งทางแล้ว5 กิโลเมตร อีกครึ่งทางเท่านั้นสภาพยังดีอยู่ ไปลุยกันต่อครับ เกลือแร่เกลือแร่ โฮคาริโฮคาริ โฮคาริสเวตครับ สดชื่นเพิ่งจะกิโลที่6เอง พอโลสุดท้ายนะครับเราต้องทำตัวสดชื่นเข้าไว้ ทำตัวหล่อๆเข้าไว้ ตอนนี้ ถ้าสาวๆนะต้องรีบ รีบโบ๊ะแป้งแล้วเปล่าเพราะเดี๋ยวเราจะเจอช่างกล้องนะฮะ โอเคนี่ข้างหน้าผมนี่คือช่างกล้อง ช่างกล้องเพียบเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่หนุ่ม มาเลย ขอบคุณครับ เมื่อกี้เราเจอพี่หนุ่มแบกกล้องวิ่ง นะผมเจอพี่เขาประจำที่นอร์ทพาร์คนะครับ นี่เขามาถ่ายงานนี้ด้วย ก็ทักทายกันไปนะครับจะได้รูปสวยๆหล่อๆ เอาใกล้ถึงแล้ว อ๋อเดี๋ยวไปวน สนามศุภอีกรอบนึง วันนี้ วิ่งจบฟ้ายังมืดอยู่เลย ถามว่าจะอัดไหมไม่อัด
หวดไหมหวดไม่หวด
ไม่หวดเอ้ยจ็อกกิ้งค่อยๆจ็อกกิ้งเข้าไป อะไรไปเร็ว
ที่
โอ้โห
ด้วยค่ะอากาศดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็เป็นเส้นทางวิ่งที่นักวิ่งได้วิ่งเลียบชายหาด
1 ชั่วโมง 22 นาที
ใช่ค่ะ
นะครับ
อยู่ในสนามศุภแล้วครับ
ก็ สองระยะระหว่าง 5 กิโลเมตรและ 2.8 นะครับเป็นกิจกรรมของโอลิมปิกเดย์รัน
คนเยอะมากด้วย
เรียบร้อยแล้วนี่ได้เหรียญแล้วนะครับ Haier 10K Thailand Open 2022 จบไปแล้ว10 กิโลเมตรนะครับ
แอพลาสประเทศไทย จำกัดนะครับ บริษัทไฮเออร์แอพลาสประเทศไทยจำกัด
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรต่อในงานบ้างนะครับไปดูของกินกันดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินบ้างแล้วก็ไปสัมภาษณ์น้องๆด้วยที่วันนั้นเราไปสัมภาษณ์มานะว่าเขาจะได้ New PB ไหมวันนี้เขาเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับการวิ่งในวันนี้นะครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้องเมเม่เป็นไงบ้างวันนี้
รองประธานนะครับรองประธาน
วันนี้ได้ sub one
ชมรมวิ่งคุณอนันต์ ด้วย
sub one เยี่ยม
sub หนึ่งเก่งมาก 58 นาที
แล้วก็เป็นอารีสนามคุณอนันต์
เยี่ยมมากเลยครับน้องบิวล่ะครับ
บิวอะคะชั่วโมง 12
คุยกับอาจารย์ณรงค์หน่อยดีกว่าครับอาจารย์ครับเส้นทางวิ่งเป็นยัง
ชั่วโมง
เก่งแล้ว
ไงวันนี้อาจารย์
12 เก่งทั้งคู่เลย
ตั้งแต่ปีก็คืออาจารย์
เดือนครั้งหน้า
ได้
ช่วงเย็น
คือ
พูดถึงเรื่องของ
ไหมช่วงเย็นช่วงเย็นอ่ะ
58 เมงไม่ได้ไปเอาเลยอะ
มาตรฐาน 10K ครั้งนี้ครับและอาจารย์
อ้าวเหรอ
ชูด้วย
ได้ออกไปสำรวจด้วย
เก๋เป็นไงครับวันนี้รู้สึกไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่าสนุกมากค่ะแล้วก็ได้
เรื่องของการจราจรการปิดถนน
new PB ด้วยค่ะ
ได้ New PB ด้วย
ครับ
เกินความคาดหมายเลยค่ะ
รวมทั้งเรื่องของ
โอ้โหได้กี่นาทีครับ
หลุมบ่อต่างๆแสงไฟการจราจร
1 ชั่วโมงกับ10 นิดๆค่ะ
เยี่ยม
อะไรแบบ
เย
มากๆเลยครับเย้
นี้
หิวแล้วค่ะ
้
ใช่
ต้องไปหาของกินก่อน
หิวแล้วเหรอ เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ
แล้ว
ฝนไม่ตกด้วย
ใช่แล้วได้
อากาศเย็น
New PB ไหมครับ
ก็ได้เวลาที่ไม่แย่
ไม่แย่
แต่ก็ชิวๆเหมือนเดิม
สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับสถิติตัวเองวันนี้
เท่าไหร่คะ
วันนี้
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่กันบ้าง
1 ชั่วโมง5 นาทีค่ะ
1 ชั่วโมง5 นาที
1 ชั่วโมง 11 วิค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ขิงอ่ะ
นี่ ขิงโชว์เพื่อนๆเลย
New PB ใช่ไหม
ไม่ new PB ติดไฟแดงเยอะไปหน่อยค่ะ
อ๋
นี่
ถ้าไม่ติดไฟแดงนี่ก็คือ
อ
sub หนึ่ง sub หนึ่งสบาย
เปิดการไฟแดง
ถ้าไม่มีไฟแดงจะไม่มีอะไรหยุดเธอได้
ไม่หยุดวิ่งเลยทีเดียว
เท่าไหร่ครับผม
1 ชั่วโมง 11 ค่ะ
นี่โอเค
ของแยมขอไม่บอกแล้วกันนะคะ เน้นเข้าร่วม
งั้นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบค่ะ
นี่ ดูครับ ข้าวไก่ทอดเอ้ยข้าวไก่ย่าง หน้าตาดีนะ เขาให้2ห่อเขาให้คูปองมา2ใบผมไปเอาข้าวไข่เจียวมาอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีขนมปังด้วย เติมพลังเติมพลัง ก็คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวงานหน้าไปที่ไหนก็ติดตามกันนะครับขอตัวไปกินก่อนนะครับบ๊ายบาย